รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้รายการรักรู้ถูกทางนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของโฮมสกูลหรือการจัดบ้านเรียนที่คุณพ่อคุณแม่จัดประสบการณ์ในบ้านให้แทนโรงเรียนของลูก ซึ่งในประเทศไทยและหลายประเทศก็จัดกิจกรรมเหล่านี้และดำเนินการเรื่องนี้ที่ได้รับการยอมรับโดยกระทรวงศึกษาธิการของแต่ละประเทศและมีผลสำเร็จอย่างดีค่ะ วันนี้เราสัมภาษณ์นายแพทย์เกรียงศักดิ์ลาภจตุรพิธผู้ที่จัดโฮมสกูลหรือบ้านเรียนให้กับลูกที่จังหวัดขอนแก่น เราเรียนถามอาจารย์ว่าโฮมสกูลจะไปทดแทนอะไรที่เป็นความด้อยของการศึกษาระบบการศึกษาที่มีอยู่ในปัจจุบัน มีอะไรบ้างที่โฮมสกูลทำแล้วมีความเด่น เพิ่มเติมเสริมให้กับกิจกรรมที่โรงเรียนจัดให้กับลูกได้ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถจะทำได้ค่ะ
มีสถิติการศึกษาไทยที่ติดอันดับโลกที่มีอาจารย์ท่านหนึ่งมาเปิดเผยนะครับ ติดอันดับห้าของโลกในเรื่องจำนวนเด็กต่อห้องสูงที่สุดอันดับห้าของโลก จำนวน ติดอันดับสองของโลกก็คืออายุของครูอายุเฉลี่ยของครูสูงอันดับสองของโลก อันดับหนึ่งของโลกคือเด็กใช้เวลาในห้องเรียนสูงที่สุดในโลกนะ ผมว่าในสถิตินี้นะครับชี้ให้เห็นว่าโรงเรียนนี้มีข้อจำกัดบางอย่างที่อาจจะทำให้เด็กทุกคนไม่ได้สิ่งที่ดีๆสมกับที่ วางเป้าหมายไว้ในโรงเรียนนะว่าโฮมสคูลหรือการศึกษาโดยครอบครัวเป็นทางเลือกหนึ่งที่พ่อแม่จะสามารถทำได้นะครับโดยเริ่มเรียนรู้สักนิดนึงเปิดโอกาสให้ตัวเองสักนิดนึงนะครับก็จะสามารถ เริ่มต้นนะเพื่อจัดการศึกษาให้ลูกได้ด้วยตัวเองนะครับ แต่ถ้าหากทำไม่ได้นะครับผมว่าถ้าพ่อแม่สนใจอีกนิดนึงพ่อแม่อาจจะสามารถจัดการศึกษาที่บ้านนะที่ เพิ่มเติมจากที่โรงเรียนให้หรือทำบางสิ่งบางอย่างชดเชยกับที่โรงเรียนไม่ ชดเชยให้กับทางโรงเรียนตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้ ความแนบแน่นมากขึ้นแล้วเด็กไทยได้พัฒนาได้มากยิ่งขึ้น
ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีความรู้สึกว่า บ้านเรียน ให้สิ่งที่มีค่าให้กับเด็ก ให้มีความรู้สึกว่าตนเองพัฒนาได้ พ่อแม่ก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นลักษณะของคนที่ชอบเรียนรู้ก็ได้ ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ด้วยกันอยู่ใกล้กัน แล้วก็ให้สิ่งที่มีค่ากับกันและกัน คือให้ชีวิตต่อกันและกันค่ะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการรักลูกให้ถูกทางมีความเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นครูที่ดีที่สุดของลูกได้คนหนึ่งทีเดียวถ้าเรามีแนวคิดตั้งใจที่จะทำในขณะนี้ในประเทศไทยมีการดำเนินการโครงการบ้านเรียนหรือที่เรียกว่าโฮมสกูลในหลายแห่งด้วยกัน คุณพ่อคุณแม่เหล่านั้นมีความรู้สึกว่าตนเองมีบทบาทที่สำคัญในเรื่องของการเรียนรู้ของลูกวันนี้รายการของเราสัมภาษณ์นายแพทย์เกรียงศักดิ์ ลาภจตุรพิธผู้ดำเนินการโครงการบ้านเรียนดวงตะวันของจังหวัดขอนแก่นค่ะ
อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ผมเชื่อว่าพัฒนาการของเด็กนี่คงจะมีสามระยะ ระยะแรกคือมีพ่อแม่เป็นคนเดินนำทางนะฮะ ระยะที่สองก็คือเดินเคียงคู่ไปกับเด็กเป็นเพื่อนคู่คิด ระยะที่สามก็คือพ่อ พ่อแม่ปล่อยให้เด็กเดินนำหน้าไปแล้วพ่อแม่คอยระแวดระวังหรือคอยชี้แนะอยู่ข้างหลังนะ โดยการศึกษาโดยครอบครัวหรือโฮมสคูลนี้ก็ตามนะครับ ผมเชื่อว่าในระยะแรกก็คือที่พ่อแม่เดินนำทางนี่ชัดเจนมากเลย เด็กๆได้มีโอกาสเรียนรู้จากพ่อแม่ได้เรียนรู้พ่อแม่ที่เป็นแบบอย่าง ซึ่งก็มีทำให้เกิดความอบอุ่นในครอบครัว พอระยะที่สองที่ว่าเด็กได้เดินเดินคู่ขนานไปกับเด็กเนี่ยเนื่องจากการจัดการศึกษาโดยครอบครัวหรือโฮมสคูลเนี่ยไม่มีหลักสูตรที่อาจจะตายตัวเนี่ยทำให้การเรียนรู้ของเด็กเป็นธรรมชาติ มันก็เกิดคำถามที่พ่อแม่อาจจะไม่รู้นะทำให้พ่อแม่นี่ต้องกลับมาเป็นนักเรียนที่ร่วมเรียนรู้ไปกับเด็กด้วย พอในถึงระยะที่สามที่พ่อแม่ปล่อยให้ลูกนำทาง ซึ่งมักจะเป็นช่วงที่เด็กเริ่มโตขึ้นมัธยมก็ตามเนี่ยด้วยอิสระของเด็กโฮมสคูลก็ทำให้เด็กอยากเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างที่เด็กจะอยากเรียนรู้ด้วยตัวเอง เลือกเองทำเอง ก็ทำให้เด็กได้อยู่ในระยะนี้พอเด็กอยู่ในระยะนี้พ่อแม่ก็ได้เปลี่ยนบทบาทตัวเองมาเป็นคอยคนผู้คอยเฝ้าคอยระวังนะเฝ้าระวังดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำอื่นๆตามมานะตามที่พ่อแม่เห็นว่าน่าจะเหมาะสมมากกว่า
บทบาทของคุณพ่อคุณแม่ในความเป็นครูของลูกนั้นคงไม่ได้หยุดเมื่อลูกเข้าโรงเรียน คุณพ่อคุณแม่มีบทบาทเป็นครูตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้ เพราะว่าจะต้องเป็นคนที่บอกแนวทางการใช้ชีวิตในตอนแรกๆเป็นกำลังใจเรียนรู้ไปด้วยกันปรับนิสัยไปด้วยกันเพราะชีวิตก็ก้าวไปข้างๆกันอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่สนับสนุนให้ลูกไปข้างหน้าเรียนรู้ไปในทางของเขา เพราะฉะนั้นบทบาทของคุณพ่อคุณแม่ในความเป็นครูก็อยู่พร้อมกันเมื่อลูกเกิดขึ้นมาในบ้านของเรา พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้รายการรักลูกให้ถูกทางนำเสนอในเรื่องของบทบาทของคุณพ่อคุณแม่ในการจัดบ้านของเราให้เป็นโรงเรียนเล็กๆของลูกได้ไม่ว่าลูกจะอยู่ในวัยไหนวันนี้เราเรียนถามวิทยากรว่า ในประสบการณ์ที่จัดบ้านเรียนหรือประสบการณ์การเรียนรู้แบบโฮมสกูลให้กับลูกนั้น คุณพ่อคุณแม่มีความมั่นใจว่าบ้านเป็นบรรยากาศในการที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ที่เหมาะสมอย่างยิ่งทีเดียว เพราะบ้านให้บรรยากาศอย่างไรคะ
การทำโฮมสกูลนั้นสอดคล้องกับธรรมชาติในตัวเด็ก หลายอย่างเลยนะครับ อันแรกก็คือเรื่องของจังหวะของการเรียนรู้ ในการศึกษาโฮมสกูลเราอาจจะไม่ได้ fix ว่าเด็กต้องเรียนรู้เรื่องนี้ตอนนั้น เรียนรู้อันนี้ตอนนั้นไม่ได้มีกำหนดระยะเวลา แต่หลายๆอย่างจะเกิดขึ้นโดย เป็นธรรมชาติหรือจังหวะตอนนั้น ซึ่งเราตรงนี้ทำให้การเรียนรู้ของเด็กเนี่ยมีความสุขสนุกกับการเรียนรู้ ไม่ใช่เป็นการความสุขที่ถูกจัดวางเอาไว้ก่อนนะครับ อันที่สองก็คือ มันเป็นธรรมชาติในเรื่องของรูปแบบด้วยการศึกษาของโฮมสกูลเนี่ยพอรูปแบบมันออกจากห้องเรียนเนี่ยเด็กได้ ได้ใช้การเรียนรู้ที่มันสอดคล้องกับตัวเขา เช่นถ้าเด็กเล็กๆเนี่ยเขาอยากจะลงมือทำก่อนที่จะเรียนรู้ ความคิดรวบยอดอะไรต่างๆเขาก็ได้ลงมือทำนะได้ลงมือทำได้มีประสบการณ์ด้วยตัวเอง ได้รับรู้ความรู้สึกของการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ และขณะเดียวกันพอเรียนรู้ไปแล้วองค์ความรู้ก็เกิดขึ้นในตัวเด็ก ซึ่งมันดูมันมันเป็นธรรมชาตินะครับ ในส่วนที่สามก็คือพอการศึกษาของโฮมสคูลเนี่ย จะได้สัมผัสกับโลกของความเป็นจริง มากขึ้นนะครับเพราะว่า ทุกสิ่งรอบตัวโฮมสกูลนี่เป็นการเรียนรู้ทั้งนั้นเลยนะฮะมันเป็นเหมือนเป็นห้องเรียนชีวิตที่พ้นจากห้องเรียนที่แคบๆนะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นในเรื่องของสังคมเด็กโฮมสกูลได้มีโอกาสเข้ากิจกรรมทางสังคมวันสำคัญต่างๆได้เรียนรู้วิชาต่างๆตามตามความเป็นจริงไม่ใช่เป็นในในแง่ของตัววิชา
เมื่อลูกของเรายังเล็กๆแล้วก็เรียนรู้อยู่เราก็รู้ว่าเด็กเรียนรู้จากสิ่งที่เด็ก มองเห็นได้ยิน ถ้าเรามีความรู้สึกว่ามุมนี้ลูกน่าจะเห็นอะไรน่าจะได้ยินอะไรน่าจะได้กลิ่นอะไรแล้วก็มองไปในทุกๆห้องห้องทานข้าวห้องครัว ห้องอาบน้ำในสวน ลูกควรจะได้ในการรับรู้ตาหูจมูกลิ้นกายและใจอะไร แล้วเราก็จะได้รู้ว่าบ้านของเรามีอะไรหลายอย่างค่ะ ที่ดีมากกว่าโรงเรียนอนุบาลที่เราพาลูกไปเรียนซะด้วยซ้ำไป พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้รายการรักลูกให้ถูกทางนำเสนอแนวคิดเรื่องของการจัดบ้านเรียนเพื่อจะให้บ้านของเรามีลักษณะคล้ายโรงเรียนเล็กๆมากขึ้นที่มีความสุขสนุกสนานมีความรู้สึกผ่อนคลาย ไม่ได้เป็นสถานที่ที่เด็กมีความรู้สึกเคร่งเครียดอะไรเหมือนกับโรงเรียนทั่วๆไป วันนี้เราเรียนถามคุณพ่อ ของคนที่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการจัด บ้านเรียนนะคะ นายแพทย์เกรียงศักดิ์ ลาภจตุรพิธนะคะจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ เรียนถามว่าเวลาคุณพ่อจัดกิจกรรมในโฮมสกูลหรือในบ้านเรียนนั้นนึกถึงแนวแนวคิดด้านการศึกษาสำหรับเด็กอย่างไรบ้างค่ะ
ผมเห็นด้วยกับแนวทางที่บอกว่าเด็กไทยควรจะเป็นคนเก่งเป็นคนดีแล้วก็มีความสุข แต่ผมเห็นมีความเห็นต่างตรงที่ว่ามันน่าจะเรียงจากการมีความสุขก่อนนะแล้วก็กลายเป็นคนดีแล้วเรื่องเก่งเนี่ยมาค้นหาทีหลังนะฮะบ้านเรียนของเราก็เลยเน้นจากตรงนี้แหละครับจะทำยังไงให้เด็กมีความสุขก่อนแล้วก็ เป็นคนดีแล้วก็ได้มาหาความถนัดหรือความเก่งในตัวเองนะที่จะไปใช้ในอนาคตด้วยด้วยสามส่วนนี้ที่เราเป้าหมายที่เราต้องการมันก็เกิดเป็นหลักสูตรสี่ด้านนะครับอันแรกของเราคือการ พัฒนารายตัวเราอยากให้เด็กได้เห็นว่าตัวเองเป็นคนจุดเด่นจุดแข็งตรงไหนในตัวเองซึ่งมันจะสร้างความภาคภูมิใจในตัวเด็กข้อที่สองก็คือทักษะชีวิตทักษะการระงับความขัดแย้งทักษะในการควบคุมจุด เสียในตัวเองการควบคุมอารมณ์โกรธต่างๆนี่เป็นเด็กสิ่งที่เด็กควรจะต้องต้องมีแล้วก็ต้องได้รับการพัฒนาขึ้นนะฮะในส่วนที่สามก็คือทักษะในการเข้าถึงความรู้ไม่ใช่ตัวความรู้เด็กจะอ่านแล้วจับใจความได้ยังไงเด็กจะอ่านหนังสือรู้ยังไงว่าหนังสือนั้นน่าเชื่อถือหรือเปล่า อันที่สี่คือเรื่องของความรู้แล้วทีนี้ความรู้ก็คงเป็นความรู้ที่เราน่าจะเน้นความรู้ที่เรียกว่าความรู้ที่ต้องรู้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับซึ่งมันไม่น่าจะมีปริมาณมากส่วนต้อง หลังจากต้องรู้ควรรู้น่ารู้เนี่ยเด็กก็จะพิจารณาตามความสนใจ ตามความอยากรู้ของตัวเด็กเอง
ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเด็กของเราน่าจะเป็นคนมีลักษณะแบบนั้นเราจะมองไปเองว่าในบ้านของเราในชุมชนของเราน่าจะมีกิจกรรมอะไรให้กับลูกบ้าง โจทย์อยู่ที่ใจของพ่อแม่เองว่าอยากจะเห็นลูกลักษณะอย่างไรแล้วก็จัดประสบการณ์การเรียนรู้ในทำนองที่นำไปสู่ลักษณะนั้นค่ะพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ในช่วงนี้รายการรักลูกให้ถูกทางนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับการที่คุณพ่อคุณแม่จะมีบทบาทในการเป็นครูให้กับลูกแล้วก็จัดบรรยากาศในบ้านให้เป็นโรงเรียนที่เรียกว่า Home School ในหลายๆประเทศมีคุณพ่อคุณแม่หลายคนทีเดียว ที่ได้รวมตัวกันแล้วก็ทำบรรยากาศในบ้านให้เป็นโรงเรียนได้แล้วก็คิดว่าสิ่งนั้นดีความจริงแล้วได้ผลดีมากทีเดียวนะคะวันนี้รายการรักลูกให้ถูกทางสัมภาษณ์นายแพทย์เกรียงศักดิ์ ลาภจตุรพิธที่มาจากจังหวัดขอนแก่นท่านพูดให้ฟังว่าที่บ้านเรียนที่ท่านจัดให้กับลูกๆนั้นมีวิชาอะไรสอนบ้างค่ะ
ด้วยเป้าหมายของเราที่อาจจะแตกต่างจากโรงเรียนก็คือว่าอย่างที่หลักสูตรสี่ด้านที่ได้พูดนะการพัฒนาทักษะรายตัวของเด็กพัฒนาทักษะชีวิตพัฒนาทักษะการเข้าถึงความรู้และตัววิชาความรู้พอเป้าหมายเราเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ทำให้กระบวนการของที่บ้านเรียนเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของวิชานะครับเป็นเรื่องของกิจกรรมเป็นส่วนมากวิชานี่เป็นส่วนน้อยจะเป็นการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมเช่นนะฮะ เช่นกิจกรรมการทำอาหารเด็กก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างที่มันเป็นเชิงบูรณาการออกมานะครับกิจกรรมการรู้จักชุมชนของเราว่าเราจะไปทำความรู้จักกับชุมชนของเรามีวัดมีตลาดมีสถานที่สำคัญต่างๆที่เด็กควรได้เรียนรู้อย่างไรตรงนี้เป็นสำคัญเลยทำให้เด็กได้เรียนรู้หลายๆอย่างที่ ตรงกับเป้าหมายหลักสูตรสี่ด้านที่เราต้องการผมอาจจะยกตัวอย่างเช่นเด็กๆที่บ้านเรียนของเราอาจจะได้มีโอกาสไปร่วมธรรมญาตราของพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลซึ่งตรงนี้เด็กได้เรียนรู้กระบวนการเข้ากับสังคมกระบวนการการจัดการเพราะเด็กไปเป็นเรียกว่าเป็นเป็นผู้ช่วยเป็นสตาฟคนหนึ่งของของ ของกิจกรรมนี้ด้วยเด็กก็ได้เรียนรู้หลายอย่างมากเลยนะเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหานะครับ ส่วนในเรื่องของเรามีผู้ปกครองที่เป็นชาวต่างประเทศด้วยเขาได้มา มันไม่ใช่การเป็นวิชาการเป็นสนทนาภาษาอังกฤษเล่นเกมภาษาอังกฤษนะครับมันก็วิชามันตามมาหลังจากกิจกรรมนะครับ
ฟังดูแล้วน่าสนใจทีเดียวว่า ในช่วงเวลาที่เราเคยจัดไว้ในโรงเรียน วิชาละ ห้าสิบ นาที แล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกวิชาหนึ่งก็เข้มๆไปเลยแต่บรรยากาศบ้านเรียน สอนเรื่องหนึ่ง เชื่อมโยงไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วกลับมาเรื่องเดิม แล้วก็ทำให้มีความลึกซึ้งมากขึ้น มีคำถามที่ยากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ทำให้สับสนมาก แต่ทำให้รู้สึกเป็นเรื่องของธรรมชาติในการเรียนรู้เชื่อมโยงเรื่องต่างๆเข้าด้วยกัน ซึ่งน่าจะดีสำหรับการทำบ้านเรียน พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการรักด้วยถูกทางเสนอแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะจัดบ้านของเราให้มีลักษณะเป็นโรงเรียนเล็กๆให้กับลูก ไม่ให้เด็กมีความรู้สึกว่าการเรียนรู้นั้นอยู่ที่โรงเรียน และตอนที่อยู่ที่บ้านไม่ใช่เรื่องของการเรียนรู้ วันนี้รายการรักลูกให้ถูกทางสัมภาษณ์คุณพ่อท่านหนึ่ง ที่ได้ทำกิจกรรมที่บ้านให้เป็นลักษณะโฮมสกูลหรือบ้านเรียน เราเรียนถามว่า ได้สังเกตเห็นลักษณะแตกต่างกันไหมในเด็กที่ได้มี มีบรรยากาศหรือมีประสบการณ์ในการเรียนแบบบ้านเรียน แล้วก็เด็กที่ไปเรียนมาจากโรงเรียน เด็กที่มาจากสองแหล่งนี้มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรคะ
ครับมีสามข้อกล่าวหาของสังคมที่อาจจะมองเด็กโฮมสคูลอยู่สามอย่างนะฮะอันที่หนึ่งก็คือเด็กโฮมสคูลเนี่ยจะมีระเบียบวินัยไหมพ่อแม่ตามใจมากเกินไปไหมนะข้อที่สองก็คือเด็กโฮมสคูลนะครับจะเข้ากับสังคมได้ไหมนะข้อที่สามเด็กโฮมสคูลน่ะ จะมาแข่งขันกับเด็กทั่วๆไปได้หรือเปล่า นะฮะ แต่จากการที่ทำมาหลายปีแล้วก็มาสังเกตเห็นว่าเด็กเราเนี่ยก็มีทั้งความเหมือนความต่างนะแต่ส่วนที่ พูดถึงสิ่งที่เราค้นพบก็คือนะอันแรกก็คือเด็กเนี่ยได้มีโอกาสค้นพบตัวเองเราจะพบว่าเด็กเขาจะรู้ว่าเขาเป็นคนมีจุดเด่นด้านไหนในส่วนที่สองก็คือนะทักษะทางสังคมที่คนภายนอกเป็นห่วงโฮมสคูลนี่อาจจะ ตรงกันข้ามเลยเพราะเด็กโฮมสคูลไม่ได้ถูกขังไว้ที่บ้านแต่เด็กโฮมสคูลอาจกับมีเวลาที่ออกไปสัมผัสกับชุมชนกับสังคมมากกว่าเด็กทั่วไปส่วนที่สามก็คือ การเข้าถึงความรู้ของเด็กเนี่ยเด็กจะเป็นนักตั้งคำถามเพราะเราไม่ค่อยมีกรอบความคิดเด็กจะชอบถามชอบรู้แล้วก็อยากรู้กว้างขวางเพราะว่าเด็กไม่ได้ถูกบังคับให้เรียนนะฮะข้อที่สี่ในส่วนของวิชาการจากการที่เด็กของเราได้ไปสอบ โอ เน็ต หรือ เอ็น ที ดีกว่าอยู่ในเกณฑ์ค่าเฉลี่ย นะครับไม่ว่าทั้ง เอ็น ที ทั้ง โอ เน็ต ด้วย
ที่ฉันพอนึกออกว่าเด็กที่มาจากบ้านเรียนจะมีลักษณะอย่างไร ในวิธีคิด ถ้าเปรียบเทียบกับเด็กที่มาจากโรงเรียน เนื่องจากว่าในบ้านในในการเรียนรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็อาจจะมีแนวคิดจากคุณแม่ที่มาในเรื่องเรื่องหนึ่งแนวคิดของคุณพ่อในเรื่องเดียวกันอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งทำให้เด็กเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งมีความหมายมากขึ้นเป็นพื้นฐานของการที่จะท้าทายไปสู่เรื่องอื่นๆได้ซึ่งน่าสนใจค่ะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้รายการรักลูกให้ถูกทางนำเสนอแนวคิดสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จะสนใจว่าการจัดบ้านเรียนหรือการจัดโฮมสกูล ในบ้านทำได้อย่างไร วันนี้เราเรียนถามนายแพทย์เกรียงศักดิ์ ลาภจตุรพิธนะคะ ท่านอาจารย์ก็จัดกิจกรรมบ้านเรียนให้กับลูกของอาจารย์เอง และวันนี้ก็จะแนะนำว่าเราควรจะจัดบรรยากาศ ควรจะจัดบ้านหรือจัดกิจกรรม สำหรับโฮมสกูลหรือบ้านเรียนเนี่ยอย่างไร สำหรับให้การศึกษากับลูกค่ะ
ทุกๆที่ใน บ้านเรียนนี้เป็นแหล่งเรียนรู้หมดเลยนะครับ ที่เราจัดก็คือเราอาจจะมีสื่อการเรียนรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนังสือต่างๆที่เราคิดว่าน่าสนใจมาจัดวางไว้ทำให้เด็กสามารถหยิบฉวยขึ้นมาอ่านได้เมื่อไหร่ก็ได้ตามที่ เขาเกิดความอยากรู้ขึ้นมาในขณะนั้นนะแต่ในในที่ที่สวนของบ้านเรียนตะวันก็จะมีสวนมีต้นไม้มีอะไรให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยเหมือนกันทีนี้ที่เรียนเราก็เลยไม่ได้ ฟิกว่าจะต้องเรียนตรงนั้นตรงนี้นะไม่ว่าจะใต้ต้นไม้ในห้องเรียนหรือว่าตรงหน้าบ้านในสวนอะไรก็ตามตามที่สถานการณ์มันน่าสนใจหรือเด็กๆแนะนำนะฮะเราก็เปลี่ยนที่ได้แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือแหล่งเรียนรู้ของเราเนี่ยมันกว้างไปถึงชุมชนนะไม่ว่าจะสวนสาธารณะตลาดสดอะไรต่างๆกลายว่าที่วัดนะฮะวัดด้วยนะก็ทำให้การเรียนรู้ของเด็กเนี่ยมันกว้างขวางออกไปรวมทั้งงานเทศกาลต่างๆในชุมชนก็เป็นแหล่งเรียนรู้หนึ่งที่เด็กได้ไปสัมผัสเห็นจริงรู้กับตัวเองจริงๆแล้วบางอย่างที่เราสังเกตว่าเอ๊ะเด็กไม่เห็นจะถามเลยไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยปรากฏว่าภายหลังจากนั้นเนี่ย จากงานของเด็กที่มาเขียนวาดรูปหรือมาเขียนเรียงความเราพบว่าเด็กเรียนรู้มากกว่าที่ เรามองอีก ได้มากกว่าที่เราคิดอีกและบางทีมากกว่าที่เราอยากให้เด็กได้รับด้วยซ้ำไป
เห็นได้ชัดเลยว่า การจัดบ้านเรียนหรือประสบการณ์บ้านเรียนให้กับเด็กๆแทนการส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ย ดูเหมือนกับจะเป็นเรื่องที่น่าจะเพลิดเพลิน เป็นเรื่องของการเรียนรู้อย่างธรรมชาติไม่ได้เป็นเรื่องของการกดดันเป็นเรื่องของการที่ปล่อยให้เด็กหาศักยภาพความชอบของตนเองเรียนรู้วิถีการใช้ชีวิตร่วมกัน เทียนก็คิดว่าถ้าเราตั้งใจว่าบ้านของเราก็ควรจะเป็นโรงเรียนเล็กๆให้กับลูกได้ ทุกคนสามารถจะทำได้ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่ได้ทราบว่า คุณพ่อคุณแม่หลายคนจัดสภาพแวดล้อมในบ้านแทนการส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ย มีคำถามสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นว่ารู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่ตนเองทำให้กับลูกนั้นสามารถจะแทนกิจกรรม หรือสิ่งที่โรงเรียนสามารถจะจัดให้กับลูกได้ วันนี้เราเรียนถามนายแพทย์เกรียงศักดิ์ ลาภจตุรพิธ ผู้ที่จัด ประสบการณ์บ้านเรียนให้กับลูกที่จังหวัดขอนแก่น ลองฟังดูนะคะว่าอาจารย์มองดูอะไรที่เป็นตัวชี้วัด สำหรับความสำเร็จของการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่บ้านค่ะ
ตัวชี้วัดของโฮมสกูลเนี่ยอาจจะ ต่างจากในโรงเรียนนะเราสำคัญเลยเรามีสามอย่างอันแรกคือว่าเราดูพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของเด็กถ้าเด็กพฤติกรรมเปลี่ยนนะในทางที่ดีขึ้นเราเห็นว่าอันเนี้ยชัดเจนเลยข้อที่สองก็คือว่าเด็กเป็นนักเรียนรู้ไหมนะไม่ว่าจะเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองสนใจ ซึ่งอาจพ่อแม่อาจจะไม่ได้คาดหวังก็ตามแต่เห็นว่าเขาสนใจนี่ก็เป็นนักเรียนรู้ผมจะขอยกตัวอย่างในเรื่องของพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นเด็กที่บ้านเรียนของเราเรามีเด็กทั้งหมด รวมทั้งหมดเก้าคนนะฮะมีเด็กบางคนเนี่ยเขาก็ โดยวิชาหนึ่งที่ต้องมาเล่นเปียโนเรียนเปียโนเนี่ยเขาเบื่อมากเลยแต่ระยะเวลาหนึ่งเราค้นพบว่าเขาเริ่มมีความรักในเปียโนการขยันซ้อมมากขึ้นอารมณ์ในการเล่นเขารู้สึกว่ามัน มันเป็นไปเรียกว่ากลืนกันกับเปียโนแล้วอันนี้เป็นพฤติกรรมที่ที่ดีมากๆเลยตัวนี้เป็นตัวชี้วัดว่าเด็กยังอยากเป็นนักเรียนรู้ท่ามกลางยุคที่ว่าข้อมูลข่าวสารมันเยอะเราต้องการนักเรียนรู้นะตัวนี้เลยเป็นตัวชี้วัดของเรา ส่วนที่สามคือการเป็นจิตอาสาจิตอาสาเรามองว่าการเป็นจิตอาสานี่คือการเชื่อมโยงกับสังคมโดยตรงเลยเขารู้เขาเข้าใจตัวเองและเขาพร้อมที่จะแบ่งปันตัวเองให้กับสังคมนะฮะการ การที่จิตอาสาก็ย่อมมันย่อมแสดงไปถึงว่าเด็กเข้าใจสิทธิเสรีภาพในตัวเองขณะเดียวกันก็เข้าใจในเรื่องของหน้าที่พลเมืองการจะมีส่วนร่วมในสังคมที่ดี
คุณพ่อคุณแม่ที่ตื่นตัวและทำเรื่องนี้ที่บ้านจะเห็นได้ว่าบางทีประสบการณ์ในการที่ได้ลงมือทำอะไรบางอย่างซึ่งเป็นประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะกับตัวเองกับคนอื่นในเรื่องของจิตอาสาเนี่ยเป็นการสอนเรื่องของการเป็นคนได้อย่างดีที่ทำให้เด็กมีความรู้สึกอยากให้ตนเองมีความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งน่าจะเป็นเรื่องของการผลักโดยธรรมชาติให้ไปการเรียนให้มีการเรียนรู้มากขึ้นให้มีการพัฒนาตนมากขึ้นพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงว่าคุณพ่อคุณแม่ที่จัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับลูกที่บ้าน หรือการจัดบ้านให้เป็นโฮมสกูลหรือเป็นบ้านเรียนนั้น ได้พบว่าตนเองนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ไม่ใช่ว่าเราสามารถจะเปลี่ยนแปลงลูกได้ยังไงนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่จัดกิจกรรมเหล่านี้ เปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็พบว่าบางครั้งลูกก็เป็นครูให้กับพ่อแม่ในบางเรื่องด้วยซ้ำ และได้ตระหนักรู้ว่าความรักที่มีต่อลูกนั้นทำให้ตนเองหารูปแบบใหม่ และเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดพลังในการเรียนรู้ในเด็ก มากขึ้นทีเดียว สืบเนื่องจากที่ว่าคนที่สอน คือพ่อแม่ที่รักลูกจริงๆ
พ่อแม่ที่เริ่มทำโฮมสคูลนะฮะก็มีความคิดที่ดีที่จะวางแผนชีวิตให้ลูกอยากจะเปลี่ยนแปลงในตัวลูกแต่สิ่งที่ทำมาแล้วพบก็คือกลายเป็นว่า ลูกต่างหากที่มาเปลี่ยนแปลงพ่อแม่นะฮะ แล้วพ่อแม่ก็ได้พบว่าที่คิดว่าจะมาเป็นครูของลูกบางทีอาจจะเป็นต้องเป็นนักเรียนของลูกนะฮะเพราะเราพบความจริงว่าพ่อแม่ไม่สามารถบังคับให้ลูกเป็นนักเรียนรู้ได้ถ้าพ่อแม่ไม่เปลี่ยนตัวเองเป็นนักเรียนรู้พ่อแม่ไม่สามารถบอกให้ลูกใจเย็นได้โดยที่พ่อแม่ยังเป็นคนใจร้อนอยู่นะสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างมันเข้ามาถึงตัวพ่อแม่เพราะเด็กจะตั้งคำถามทุกอย่างที่พบเห็นว่าเด็กเขามีอิสระมากในส่วนที่มอจะเริ่มเรียนรู้กับลูกมาเป็นครูของลูกเนี่ยสิ่งที่สำคัญของพ่อแม่คือว่าเรามีความเราเริ่มต้นที่ความรักก่อนให้ความรู้พอเริ่มต้นด้วยความรักก่อนให้ความรู้เนี่ยพอทำไปแล้วมันไม่ประสบ ผลสำเร็จอย่างที่ตั้งใจเนี่ยสิ่งที่พ่อแม่ทำก็คือ เราไม่ได้เปลี่ยนเป้าหมายแต่เราเปลี่ยนวิธีการพอเราคิดว่าเราจะให้ความรัก มากก่อนให้ความรู้เนี่ยพ่อแม่ก็จะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงวิธีการ ก็อาจจะโทษตัวเองก่อนก่อนที่จะโทษลูกเฮ้ยทำไมลูกไม่ทำไมลูกไม่เข้าใจลูกไม่เรียนรู้ก็พยายามจะหาทุกๆวิถีทางเนี่ยนะเพื่อทำให้เด็กเข้าใจโดยพื้นฐาน ของความรักในตัวลูก ด้วยความรักในตัวลูกก็จะทำให้พ่อแม่นี่อดทนต่อสิ่งต่างๆที่ ในช่วงของการ ร่วมเรียนรู้กับลูกหรือให้ความรู้กับลูกไปด้วย
ฟังที่วิทยากรพูดแล้วเนี่ย คุณพ่อคุณแม่หลายคนซึ่งไม่ค่อยมีความมั่นใจในตนเองว่าที่ตนเองเป็นอยู่เนี่ยจะไปเป็นครูให้กับลูกได้ไหมเนี่ยดิฉันคิดว่าการให้ลูก อยู่ร่วมกับเราในการที่เรียนรู้ร่วมกัน ทำให้ทั้งลูกและพ่อแม่ ค้นพบสิ่งที่มีค่าเกี่ยวกับตนเองได้มากทีเดียวค่ะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุณพ่อคุณแม่คงจะมีความรู้สึกเห็นด้วยว่าถ้าบ้านเราจะมีลักษณะเป็นโรงเรียนหลังน้อยๆให้กับลูกก็จะเป็นการปลูกฝังเรื่องของนิสัยของการเรียนรู้ ให้เป็นเรื่องของธรรมชาติของเด็กได้ ในโรงเรียนก็มักจะมีหนังสือในบ้านที่จะทำบรรยากาศให้เป็นคล้ายโรงเรียนเล็กๆควรจะมีหนังสืออะไรหนังสือประเภทไหนบ้าง วันนี้เราก็สัมภาษณ์นายแพทย์เกรียงศักดิ์ ลาภจตุรพิธนะคะ ท่านเองมีประสบการณ์ในการจัดบ้านเรียนให้กับลูกของท่านและประสบความสำเร็จทีเดียว รายการของเราถามท่านว่าท่านมีหนังสือประเภทไหนบ้างและใช้หนังสือในช่วงไหนในชีวิตของลูกที่เรียนอยู่ที่บ้านค่ะ
หนังสือของบ้านเรียนก็อาจจะไม่ได้ใช้หนังสือของกระทรวงศึกษาธิการที่กำหนดไว้นะครับ เพราะว่าการเรียนรู้ของเรามักจะไปหยิบ เอาทรัพยากรที่เราคิดว่ามีความดีและความเป็นเลิศในการที่ยอมรับ ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของการเรียนภาษาไทยนะฮะ เด็กก็จะได้เรียนวรรณกรรมที่ดีๆที่ได้รับการยอมรับเช่นซีไรต์ ถ้าบทกวีก็เป็นบทกวีเรียนรู้จากซีไรต์นะ เพื่อเอามาใช้ในการเรียนรู้หรือถ้าหากจะเรียนเรื่องศาสนาเราก็อาจจะมีหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กที่ดีๆของท่านววชิระเมธีหรือนักปราชญ์คนท่านอื่นๆที่ที่นำเรื่องของพระไตรปิฎกต่างๆนี่มาย่อยเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะฮะ หรืออย่างเช่นวิชาคณิตศาสตร์เราก็อาจจะใช้โบรชัวร์การคำนวณค่าโปรโมชั่นของโทรศัพท์มือถือว่าอันไหนคุ้มค่าไม่คุ้มค่าอย่างไรโบรชัวร์ขายบ้านนะโบรชัวร์การคิดดอกเบี้ยเงินฝากต่างๆเนี่ยเพื่อให้เด็กได้สอดคล้องกับชีวิตจริงนะครับหรืออีกส่วนต่อไปก็คือ เนื้อหาต่างๆจากข่าวสารบ้านเมืองที่เป็นเนื้อหาของสังคมไทยหรือของชุมชนต่างๆที่สำคัญมากๆอีกอันหนึ่งก็คืออัตชีวประวัติของบุคคลสำคัญของโลกและของสังคมไทยด้วยยกตัวอย่างเช่นท่านมหาตมะคานธีแม่ชีเทเรซานะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เพราะประวัติเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เด็กได้เรียนรู้หลายๆมิติของชีวิตทั้งความความสามารถความมุ่งมั่นนะความเพียรการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะรวบรวมเรียกว่าหลายวิชามาอยู่ในเรื่องเดียวกัน
ถ้าบ้านของเราที่เป็นโฮมสกูลหรือไม่เป็นโฮมสกูลก็แล้วแต่ถ้ามีหนังสือแบบนี้เรียนคิดว่าในบ้านของเราจะเป็นเด็กที่จะสร้างเด็กที่รู้จักคิดรู้จักพูดรู้จักทำมากขึ้นค่ะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ผลิตและสนับสนุนรายการโดยมหาวิทยาลัยมหิดลและบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน